เรื่องจริงอิงนิทานตอน แรงอาฆาต ณ หมู่บ้านดอนหวาย มีสองสามีภรรยา ปลูกบ้านอยู่ด้วยกัน ที่ท้ายหมู่บ้าน พวกเขาชอบเก็บของป่ามาขายให้คนในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำ พวกเศรษฐีมีเงินทั้งหลาย เวลาอยากได้ของแปลกๆ หรืออยากจะกินเนื้อสัตว์ป่าหายาก ก็มักจะไปจ้างให้นายทองเข้าป่าไปล่ามาให้ โดยนายทองจะเรียกราคาเท่าไหร่ พวกเขาก็ไม่เกี่ยง นายทองเป็นคนขยันเอาการเอางาน เขาเป็นนายพรานที่ชำนาญป่าแถบนี้มากๆ ฝีมือในการล่าสัตว์ของเขาไม่เป็นสองรองใคร จึงทำให้ชายหนุ่มในหมู่บ้านหลายคน ก็มักจะขอติดสอยห้อยตามนายทองอยู่บ่อยๆ เวลาเขาจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ เวลานายทองล่าสัตว์มาได้มากๆ เขาก็จะให้เมียเขาเอาไปขาย ที่เหลือเขาก็จะแบ่งทำอาหาร วันไหนที่นายทองออกไปล่าสัตว์ เขาก็จะฝากภรรยาของเขาเอาไว้กับแม่ เพราะช่วงนี้ภรรยาของเขาเพิ่งจะตั้งท้องอ่อนๆ แม่ของเขาก็มักจะออกปากห้ามปราม บอกให้นายทองหยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเสียที อาชีพอย่างอื่นก็มีให้ทำตั้งเยอะแยะมากมาย แต่นายทองบอกกับแม่ว่า มันเคยชินแล้ว วันไหนไม่เข้าป่า มันนอนไม่หลับสักที วันนี้ก็เช่นกัน เพื่อนๆของนายทองมารอที่หน้าบ้านแต่เช้า เมื่อพวกเขาเตรียมของกันเสร็จก็เข้าป่าทันที วันนี้คณะของพวกเขาเข้าป่าลึกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะพวกเขาตามกวางตัวหนึ่งเข้ามา แต่แล้วก็ไล่ตามมันไม่ทัน วันนี้ยังไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือเลย พวกเขาตามกวางตัวนั้นเข้าไปเรื่อยๆ จนมาถึงปากถ้ำ พวกเขาก็มาเจองูเหลือมอยู่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มาก คณะของนายทองไม่รอช้า พวกเขายิงงูเหลือมเคราะห์ร้ายตัวนั้นทันที ด้วยความที่วันนี้ พวกเขายังล่าสัตว์ไม่ได้เลยสักตัว จึงพากันชำแหละงูเหลือม เมื่อแหวกท้องงูออกมา ก็ปรากฏว่า งูตัวนั้นมีไข่อยู่เต็มท้อง พรานหนุ่มทั้งหลาย พากันก่อไฟ เอาไข่งูลงไปเผาแล้วก็แบ่งกันกิน ส่วนเนื้องูนั้น พวกเขาก็แบ่งกันกลับบ้าน จากนั้นก็พากันออกจากป่า พอกลับมาถึงบ้าน นายทองก็เอาเนื้องูออกมาทำอาหาร เขาเรียกแม่และภรรยาของเขาให้ออกมากินด้วยกัน แต่แม่ของเขานั้นไม่ยอมกินด้วย แล้วก็ยังห้ามปรามลูกชายและลูกสะใภ้ด้วยว่าไม่ให้กิน มันอาจจะเกิดอาถรรพ์ก็ได้ นายทองฟังแม่ดังนั้น ก็บอกว่ามันจะเกิดอาถรรพ์อะไรล่ะแม่ ใครๆเขาก็กินทั้งนั้นแหละ แล้วสองคนผัวเมียก็นั่งกินเนื้องูอย่างเอร็ดอร่อย ไม่ได้สนใจคำทัดทานของแม่เลย หลังจากนั้นผ่านไปได้สองวัน ภรรยาของนายทองก็ฝันแปลกๆ ฝันเห็นงูเหลือมตัวใหญ่ ท่อนล่างเป็นงู ท่อนบนเป็นผู้หญิง มายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน พอเล่าความฝันให้คนเป็นสามีฟัง เขาก็บอกกินมากก็ฝันมาก มีเพียงแต่แม่สามีเท่านั้นที่หนักใจอยู่คนเดียว หลายวันต่อมาภรรยาของนายทองเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ เธอเกิดลื่นล้มอย่างแรง แล้วเธอก็ปวดท้องอย่างหนัก ด้วยอายุครรภ์แค่ไม่กี่สัปดาห์ ทำให้อุบัติเหตุครั้งนี้พรากลูกในท้องของเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ การสูญเสียครั้งนี้สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวของนายทองเป็นอย่างมาก แม่สามีก็ได้แต่ปลอบใจ ยังไงซะ อายุยังน้อยยังสาวอยู่เลย โอกาสจะท้องก็คงมีไม่ยาก แล้วก็เป็นจริงอย่างที่แม่ของนายทองบอก หลายเดือนต่อมาภรรยาของนายทองก็ตั้งท้องครั้งที่สอง ครั้งนี้นายทองประคบประหงมภรรยาอย่างดี เขาเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตามที่แม่เขาขอ ถึงแม้จะไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่เพื่อความสบายใจของแม่ เขาก็ยอมทำตาม แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้นอีกครั้ง เมื่อภรรยาของเขาจู่ๆก็เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหัน หาสาเหตุไม่ได้ พอไปถึงโรงพยาบาล หมอก็บอกว่าครรภ์ของเธอเป็นพิษ สุดท้ายพวกเขาก็ต้องเสียลูกไปอีกครั้ง การสูญเสียครั้งนี้ทำให้แม่ของนายทองคิดว่า หรือมันจะเป็นอาถรรพ์จากการกินงูหรือเปล่า ซึ่งลูกชายกับลูกสะใภ้ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี หมอก็บอกอยู่แม่ ไม่ได้ยินเหรอว่าโอกาสที่ครรภ์จะเป็นพิษมันเกิดได้กับทุกคน มันไม่เห็นจะเกี่ยวกับงูอะไรหรอกแม่ แต่แม่ก็ยังอยากให้พวกเขาไปทำพิธีขอขมา เพื่อทำบุญอุทิศกุศลไปให้เป็นการไถ่โทษกับแม่งู เมื่อนายทองได้ยินดังนั้น ก็เถียงกับแม่ แบบนี้ฉันไม่ต้องไปทำพิธีขอขมากุ้งหอยปูปลาไปด้วยเหรอแม่ ไหนจะเป็ดไก่วัวควายอีกเยอะแยะไปหมด ฉันว่าแม่อย่าคิดมากเลย มะลิก็ยังสาว จะท้องอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แม่ไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงก็ได้อุ้มหลานแน่นอน แม่ของนายทองได้แต่หนักใจ จะทำอะไรก็ไม่ได้ พูดดีก็แล้ว เตือนก็แล้ว ลูกก็ไม่ฟัง หลายวันต่อมา เพื่อนของนายทองก็มาชวนเข้าป่าไปล่าสัตว์อีก ตั้งแต่เมียเข้าท้อง เขาก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย ตอนนี้เมียก็แท้งลูกไปแล้ว เขาจึงไม่ปฏิเสธที่จะร่วมด้วย พรานหนุ่มทั้งหลายเข้าป่าไปได้ไม่นาน ก็เกิดเหตุการณ์ที่ชวนสยดสยองขึ้น เพื่อนของนายทองสองคนตกลงไปในหลุมดักสัตว์ ถูกไม้แหลมเสียบเข้าที่ท้อง ทะลุไปถึงกลางหลัง พวกเขาช่วยกันนำเพื่อนขึ้นมา แล้วก็รีบออกจากป่า มุ่งหน้าที่จะไปโรงพยาบาล แต่ด้วยบาดแผลขนาดใหญ่ และการสูญเสียเลือดเป็นจำนวนมาก ทำให้เพื่อนของเขาทนความเจ็บปวดไม่ไหว สิ้นใจตายทันที การตายของพรานทั้งสอง สร้างความสะเทือนขวัญให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอันมาก นอกจากจะตายพร้อมกันแล้ว ก็ยังเป็นอุบัติเหตุที่น่ากลัวอีกด้วย สำหรับคนรุ่นใหม่แล้ว ทุกอย่างมันก็เป็นแค่อุบัติเหตุ แต่คนเฒ่าคนแก่กลับไม่คิดแบบนั้น พวกเขาคิดว่าต้องเป็นแรงอาฆาตจากแม่งูตัวนั้นแน่นอน นายทองกับพวกไปฆ่าเขาในขณะที่เขาตั้งท้อง แล้วยังจะกินไข่ของเขาเข้าไปอีก แทนที่จะสำนึกผิด ไปกราบขอขมาเขา ไม่ทำบุญให้เขา กลับมองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระเข้าไปอีก ตัวในทองเองก็เสียลูกไปตั้งสองครั้งแล้ว แต่ก็ยังคิดไม่ได้ เพื่อนก็มาตายลงไปอีก ถ้าไม่เป็นเพราะการไปกินไข่งู การไปฆ่างู แล้วมันจะเป็นเพราะอะไร ชาวบ้านที่ไปร่วมงานศพต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา แต่ก็มีเพียงคนแก่ๆเท่านั้นที่ยังเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่ ส่วนคนหนุ่มคนสาว นอกจากจะไม่เชื่อแล้ว พวกเขาก็ยังไม่ยอมร่วมวงสนทนาด้วยเลย มีแต่จะสร้างความรำคาญให้พวกเขามากกว่า ต่อมาไม่นาน เพื่อนของนายทองที่เหลืออีกสองคน ก็เกิดอุบัติเหตุขับรถไปชนรถบรรทุกเข้า รถคันนั้นบรรทุกไม้มาเต็มลำ เกิดพลิกคว่ำ ไม้ที่อยู่บนรถก็ร่วงหล่นไหลลงมาทับทั้งคู่ ท้องแตกตายคาที่ เกิดเรื่องขนาดนี้แล้ว นายทองกับเพื่อนคนอื่นๆที่เหลือ ก็ยังคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุอยู่ดี บางคนก็บอกว่าขับรถด้วยความประมาท แล้วสองคนนั้นก็ยังชอบดื่มเหล้าอีกด้วย หลายคนจึงสรุปว่า ก็เพราะมันเมาแล้วขับไง มันถึงต้องเป็นแบบนี้ ส่วนนายทองเอง ยังคงมีความหวังที่อยากจะมีหลานให้แม่อยู่เหมือนเดิม ถึงแม้ แม่ของเขาจะรบเร้าให้ไปทำพิธีขอขมาแม่งู เขาก็ไม่ยอมทำตาม จนแม่ของเขาหมดหวัง แล้ววันหนึ่ง ภรรยาของเขาก็เกิดตั้งท้องขึ้นมาอีก สร้างความดีอกดีใจให้กับนายทองและแม่ของเขาเป็นอย่างมาก แต่สุดท้าย พวกเขาก็ต้องพบกับความผิดหวังเหมือนสองครั้งที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้ มะลิ เธอดูจะเสียใจกว่าทั้งสองครั้งมาก เพราะเธอท้องลูกแฝด เธอเสียลูกไปครั้งนี้ ทำให้เธอกินไม่ได้นอนไม่หลับ เอาแต่คร่ำครวญเสียใจคิดถึงลูก พร่ำเพ้ออยู่ตลอดเวลา คนเป็นแม่ย่าก็ได้แต่สงสารลูกสะใภ้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พาไปหาหมอ หมอก็บอกว่า การแท้งของเธอเป็นเพราะมดลูกของเธอไม่แข็งแรง เสี่ยงต่อการแท้งมากกว่าคนปกติ หมอจึงไม่แนะนำให้เธอตั้งครรภ์อีก จากการสูญเสียลูกในครั้งนี้ ทำให้มะลิกลายเป็นคนเหม่อลอย บางครั้งก็พูดคนเดียว ข้าวปลาไม่ยอมกิน เธอกลายเป็นคนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บางครั้งก็พูดไม่รู้เรื่อง วันๆก็เอาแต่นั่งพร่ำเพ้อเหม่อลอย คิดถึงลูกอยู่ตลอดเวลา จนเรื่องนี้รู้ถึงหูพ่อแม่ของเธอเข้า ก็เลยมารับลูกสาวกลับบ้าน แล้วก็พาไปหาหมอธรรม เพื่อที่จะรักษา หมอธรรมบอกว่าที่มะลิเป็นแบบนี้ ก็เพราะมะลิได้กินเนื้องูที่ผัวของเธอฆ่าตาย งูตัวนั้นเขาอาฆาตพยาบาท เพราะพวกของนายทองกินไข่ของงูเข้าไปด้วย วิญญาณแม่งูสาปแช่งคนที่ฆ่าลูกเขาให้ต้องพบกับความวิบัติและสูญเสียเหมือนกัน เพื่อนของนายทองสองคนถูกไม้แหลมที่เป็นกับดักสัตว์เสียบท้องตาย ส่วนอีกสองคนก็ถูกไม้ร่วงลงมาทับตาย ก็เพราะพวกเขาช่วยกันผ่าท้องแม่งูนั่นเอง ส่วนในทองเองรวมกินไข่งูกับเขา รวมถึงมะลิด้วย ก็ต้องสูญเสียลูกไปถึงสามครั้งด้วยกัน แม่งูตัวนั้น เขามีแรงอาฆาตพยาบาทและโกรธแค้นพวกของในทองอย่างมาก หมอธรรมแนะนำให้พ่อแม่มะลิทำพิธีขอขมาแม่งูซะ เผื่อจะลดแรงอาฆาตลงมาได้บ้าง พ่อแม่ของมะลิจัดการทำตามที่หมอธรรมบอก ส่วนมะลินั้นตอนนี้สติไม่สมประกอบเสียแล้ว พ่อแม่บอกให้ทำอะไร ใครพาไปทำอะไร เธอก็ทำตามไปงั้นๆ เธอไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าเขาให้ทำอะไร หลังจากทำพิธีไปแล้ว อาการของมะลิก็ดูเหมือนจะดีขึ้นมาบ้าง ถึงจะไม่กลับมาเป็นคนปกติเหมือนเดิมก็ตาม แต่ก็พอสื่อสารพูดคุยกับผู้คนรู้เรื่องมากขึ้น แต่เธอจะเห็นคนอุ้มท้องไม่ได้เลย พอเห็นคนท้องปุ๊บ อาการของเธอก็จะกำเริบ ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟาย คร่ำครวญถึงลูกขึ้นมาทันที บางครั้งก็ล้มลงไป เลื้อยเหมือนงู พ่อแม่ของเธอจึงรับลูกสาวกลับมาอยู่บ้านตามเดิม ไม่กล้าปล่อยไว้กับนายทองอีก ตัวของนายทองเองนั้นก็เอาแต่ดื่มเหล้า เมาไม้คิดถึงลูกคิดถึงเมีย วันดีคืนดี เมาแล้วก็ลงไปนอนเลื้อย ยังกับงูก็ไม่ปาน ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา เมื่อมาเห็นสภาพของนายทองเข้า ก็ได้แต่สลดสังเวชกับสภาพที่เห็น ชาวบ้านต่างก็คิดว่าที่เขาเป็นแบบนี้ ก็เพราะเขาเสียอกเสียใจที่ลูกเมียของเขาไม่อยู่กับเขาตามเดิมแล้ว เขาคงจะทำใจไม่ได้ จะมีก็แต่แม่ของนายทองเท่านั้น ที่รู้ว่าลูกของแกเป็นแบบนี้เพราะอะไร แต่มันก็สายไปเสียแล้ว